นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่ชุมชนหัวกุญแจเทศบาลเมืองสุไหงโกลกที่จะเห็นน้องๆเยาวชนไร่รำปัญจศีลัตกันอย่างพร้อมเพรียง กีฬาปัญจศีลัตเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพราะน้องๆจากชมรมปัญจศีลัตสุไหงโกลกสังกัดชุมชนหัวกุญแจสามารถคว้ารางวัลมาได้หลายรางวัลเป็นกีฬาที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครองและชมรมปัญจศีลัตสุไหงโกลกสังกัดชุมชนหัวกุญแจเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเป็นอย่างมาก ปัญจศีลัตหรือที่ใครๆเรียกว่าศีลัตมาจากภาษาอินโดนีเซียประกอบมาจากคำว่าปัญจักหมายถึงการป้องกันตนเองและคำว่าศีลัตหมายถึงศิลปะรวมกันแล้วหมายถึงศิลปะการป้องกันตนเองกีฬาประเภทนี้เดิมเป็นศิลปะการต่อสู้ของคนเชื้อสายมาลายูในภาคเอเชียอาคเนย์ซึ่งในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยคือจังหวัดสตูลจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสเรียกว่ากีฬาประเภทนี้เน้นความสวยงามเป็นสำคัญ นายวรันทรมโนจิรานนท์ประธานชมรมปัญจศีลัตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเล่าว่าเมื่อก่อนเด็กและเยาวชนชุมชนหัวกุญแจต่างติดเกมกันมากทำให้ผู้ปกครองเกิดความวิตกกังวลจึงได้หาแนวทางในการนำกีฬาเข้ามาเป็นสื่อให้เด็กและเยาวชนหันมาสนใจกีฬาแทนทำให้สามารถตัดปัญหาเด็กและเยาวชนติดเกมและปัญหายาเสพติดได้เป็นอย่างดี
เปลี่ยนแปลงมาเด็กดีเยอะผู้แม่ก็ต้องไม่ต้องเป็นห่วงแล้วแหละที่นี่ ถ้าตามไปไหนก็มาอยู่ที่นี่แหละเด็กๆเราให้ระเบียบของกฎหมายระบบของแก มากมายแล้วแหละว่าเด็ก คืออนาคตของแกไปไกลเหมือนกันเด็กก็ มุ่งมั่นจะทำกีฬานี้ก็ภูมิใจมากที่ชาวบ้านให้สนับสนุนดี แต่ต่อไปคงจะเอาคนเดิมนะ ก็หวังว่าคงจะทำนี้ต่อตลอดไป
น้องมารีซาเวหามะนักกีฬาปัญจศีลัตจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวถึงเสน่ห์ของกีฬาปัญจศีลัตว่ามีเสน่ห์ทั้งกระบวนท่าเพลงประกอบเธอชอบกีฬาประเภทนี้ตั้งแต่เด็กๆโดยมีแรงบันดาลใจจากพ่อแม่อาจารย์เพื่อนและคนรอบข้างที่สนับสนุนจากก้าวแรกที่เริ่มจนถึงตอนนี้กีฬาปัญจศีลัตได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตจนทำให้รู้สึกรักและมุ่งมั่นที่จะเล่นกีฬาชนิดนี้ต่อไปอยากให้เพื่อนๆหรือน้องๆที่สนใจลองศึกษาดูรางวัลทุกรางวัลที่ได้จากกีฬาประเภทนี้ล้วนได้มาจากความตั้งใจและความพยายามทั้งสิ้น
กีฬาภาคใต้ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยรู้จักกันนะคะคืออยากจะเปิดจะเผยแพร่กีฬานี้ให้คนภาคอื่นได้รู้จักบ้าง
มันมีเสน่ห์มาก
มันมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์ การร่ายรำของมันมันจะมีเสน่ห์มากก็อยากเชิญชวนให้มาเล่นกีฬานะคะคือ ได้ไปได้การออกกำลังกายด้วยแล้วก็เราก็จะไม่ได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ชมรมปัญจศีลสุไหงโกลกสังกัดชุมชนหัวกุญแจเทศบาลเมืองสุไหงโกลกได้มีการจัดกิจกรรมดีๆคือโครงการพี่สอนน้องโดยใช้กีฬาปัญจศีลัตเป็นสื่อจัดมาเป็นปีที่สองแล้วเพื่อให้น้องๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียนและเพื่อคัดเลือกเด็กๆและเยาวชนที่มีความสามารถด้านกีฬาปัญจศีลัตเข้ามาเป็นสมาชิกของชมรมได้รับการตอบรับจากน้องๆในพื้นที่เป็นจำนวนมากที่เข้าร่วมโครงการเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้กีฬาปัญจศีลัตขั้นพื้นฐานและการต่อสู้ปัญจศีลัตกฎกติกามารยาทในการแข่งขันเทคนิคที่ใช้ในการแข่งขันเรียนฟรีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาซึ่งจะรับน้องที่สนใจตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปโดยมีโค้ชคือนักกีฬาทีมชาติประเภทไร่ลำปัญจศีลัตเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้
ประสบการณ์ที่นักกีฬาทีมชาติคือเป็นประเภทไร่รำครับ คือสามารถนักกีฬาโกลกคือได้เหรียญทองประเภทไร่รำมากที่สุดครับขณะนี้เด็กที่เราเรียนที่นี้ประมาณห้าสิบกว่าคนตอนนี้ แล้วก็ เด็กเด็กแต่ก่อนนั้นเด็กแถวๆนี้เด็กเกมเยอะ พอเราเริ่มมีกิจกรรมมาจากเสร็จแล้วเด็กก็มาคือเล่นกิจกรรมตอนเย็นๆแล้วก็ คือการติดเกมก็น้อยลงครับ ยาเสพติดก็ไม่มีครับตอนนี้
ชมรมปัญจศีลสุไหงโกลกสังกัดชุมชนหัวกุญแจเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเป็นชมรมที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างให้กับชมรมอื่นๆที่สามารถดึงเด็กและเยาวชนจากการติดเกมติดยาเสพติดมาติดการเล่นกีฬาและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทวัชชัยวรรณโรจน์ถ่ายภาพสุภาวดีบุญมีทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลารายงาน